คราวนี้มาดูนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ห้าสิบเอ็ด นะคะ
สิบสอง
ต่อมาเลยเนาะ ห้าเอ็ด ห้าสอง อันนี้วงไว้ทั้งข้อ ห้าสอง ผิดด้วยเนาะนะคะ มาดูกัน ข้อที่ผิดอันนี้ไม่ใช่내용과 같은 것แล้วเนาะ เป็น 무엇에 대한 이야기 ถามว่าคุยเกี่ยวกับอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องแปลว่าเขาถาม 주 제 ถามหัวข้อนะคะ
주제
ถามหัวข้อ อ่ะ มาดูกันนะ ใหญ่ไปไหมเนี่ย มองไม่เห็นเนาะ อ่ะ เล็กลงมานิดนึงเลย <laughs> นะคะ เขาว่ายังไงคะ
몇십 년 후에는 자동차가 하늘로 다닐 것입니다.
ชิดา เห็นเนาะ อ่ะมา
것 입니다.
ชิม
심,거 심
อ่านว่าคอ ชิม
니다.
มีดา
것임
니.
것입니다. อ่า 것입니다. 것입니다. อันนี้ไม่อะไรเกี่ยวกับรถสักอย่างนะคะ
นึกอะไรไม่ออกครูบอกแล้ว หาประธานกิริยากรรม เวลาแปลไม่ได้ปุ๊บอย่าเพิ่งตกใจ เรายังไม่ลองหาเลย ยังไม่พยายามหาเลยว่าใครทำอะไร คิดก่อน ใครทำอะไร ครูบอกว่าใครเป็นประธาน แล้วดูยังไง ตัวบ่งชี้ประธานดูจากอะไรคะ
กา
อีกาถูกต้อง
อีกา
อ่ะ หาเจอไหม มีอีกาไหม
ชาดงชากา
บัญชาการนี่คือประธานของเรานะ ถ้าไม่มีอีกาอย่าลืมว่าเราต้องไปเช็คอื่นๆด้วยนะคะ
ค่ะ
เราเจอประธานแล้วนะ ครูเขียนเป็น S แล้วกันเนาะ subject นะคะ เจอประธานแล้วกิริยาเราอยู่ไหน
ค่ะ ฮานฮานุนโลหรือเปล่า
จะเป็นกิริยาได้ไง ฮาเนลดามีหรอ บอกแล้วกิริยามันต้องไปลงท้ายด้วยดาถูกไหม นี่คือกิริยา
เออเออเออ
แล้วกิริยาครูบอกกิริยาอยู่ไหน เมื่อกี้ครูบอกไปแล้ว กิริยาไปอยู่ในกลางประโยค กิริยาอยู่ไหน
อยู่ท้ายประโยคค่ะ
กิริยาต้องอยู่ท้ายๆประโยคถูกไหมนะคะ ตรงที่มันบวกแกมมาอะไรสักอย่างหนึ่งอะ หรือถ้ามีสันธาน กิริยามันจะอยู่ติดกับคำสันธานอะ และแต่หรือจึงมันจะตัดตรงกิริยาถูกไหม อะไรสักอย่าง มันต้องอยู่ตรงติดกับสันธานหรืออยู่ท้ายๆประโยค ฮาเนโลจะเป็นประธานได้ไงใช่ไหมเนาะ ไปอยู่อะไรตรงนั้น อีกอย่างทำไมครูถึงรู้ว่าเป็นประธานไม่ได้ ไวยากรณ์อือโลเขาบอกอยู่แล้วเขาตามหลังคำนาม มันจะเป็นคำนามด้วยเป็นกิริยาด้วยได้ยังไงใช่ไหมเนาะนะคะ อือโลเขาตามหลังคำนามนะ เขาไม่ได้ตามหลังคำกริยานะ อันนี้คือคำนาม แปลว่าฮาเนลเป็นคำนามนะ เป็นกริยาไม่ได้นะคะ เขาตามหลังคำนาม
คำนาม
เอาใหม่ ตั้งสติใหม่ กิริยาอยู่ไหน ตอบได้
ทานินทานินทานิน
มีตรงนี้แหละมาบวกแกมมาอือรีกอดแล้วบวกอีดาตรงนี้เนาะนะคะ
ทานิน
หรือกอดชีดานะ นี่มองเป็นหนึ่งแกมมาไปเลยก็ได้ อือรีกอชีดาก็คือจะเคยเห็นเนาะรูปอนาคตอ่ะ อือรีกอชีดา ที่ย่อเป็นอือรีกอมนีดาก่อนหน้าเนี้ย ที่เราเคยเห็นรูปกอมนีดากอมนีดาก็คือตัวนี้แหละนะคะ ครูเขียนให้ดูนะ รูปรากศัพท์ของเขาคืออือดีอือกอชีดา อันนี้คือรูปรากศัพท์ยังไม่ได้ผันอะไรเลยนะ บวกอีดาเฉยๆเนาะนะคะ เมื่อเราผันแบบนี้ก็ได้นะ เป็นอือดีอือกอชิมนีดาก็ได้นะคะ แต่อือดีอือกอชีดาเนี่ยมันย่อได้นะนะคะ ย่อเป็นอือดีอือกอดาก็ได้นะนะคะ
리
เพราะฉะนั้นมันก็เลยผันเป็นอือดีอือกอมนีดาก็ได้นะนะคะ เป็นรูปย่อมานะ ถ้าเราไม่คุ้นกับรูปนี้ครูผันเป็นรูปโยให้ดูนะ รูป
ค่ะ
นี่คือรากศัพท์นะ อีดาถูกไหมอีดาผันโยเป็นยังไงคะคำนามอีดาผันโยยังไง มีตัวสะกดผันยังไงคำนามมีตัวสะกดผันเป็นอะไร
โอ อาร์
โอ E A U E A U
อาร์ ยู
คำนามไม่มีตัวสะกดผันเป็น เย
เยโย
예 요.
เยโย
อันนี้รู้จักเนาะอันนี้อันนี้เคยได้ยินมาแล้วเนาะนะคะ
ค่ะ
นี่มันคืออีดานะ ถูกไหมนี่คืออีดานะนะคะ อันนี้ไม่มีตัวสะกดเลยไม่ต้องใส่ดาไม่ต้องใส่อีก่อนก็ได้เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นรูปโยของเขานะ คืออือดีอือกอชีเอโย
이 에 요.
หรือย่อได้นะ ย่อได้เป็นอือดีอือ
어 예 요.
กอเยโย ปกติน่าจะคุ้นกับรูปนี้มากกว่าใช่ไหมนักเรียนส่วนมากคุ้นกับรูปอือดีโยคุ้นกับรูปย่อมากกว่านะคะ
ใช่
อันนี้แหละคือจะคือตัวนี้แหละนะคะ ตัวนี้เลยจะ เพราะฉะนั้นอันนี้
울 거예요
นี่เป็นไวยากรณ์มันจะต้องบวกกับกริยาถูกไหมข้างหน้าต้องมีกริยา
ค่ะ
เพราะฉะนั้น 다닐 것입니다 ก็คือกริยา ทันดา
อัน
บวกไวยากรณ์อือดีอึนกอชีดา แปลว่าจะน่าจะ อันนี้เป็นเรื่องของการบอกอนาคตหรือการคาดเดาเนาะนะคะทานีดา แปลว่าอะไรคะ
다니다.
ทานีดา ที่กูบอกไปมาไปไปมามาอย่างเงี้ยนะคะเห็นเนาะนี่คือกริยา แปลว่ารถจะไปมา นี่คือประธานกริยาแล้วนะรถจะไปมา A จำได้ไหมครูบอกแล้ว A ตามหลังสองอย่าง A ตามหลังอะไรได้บ้าง
เอที่
A ตามหลังสถานที่ก็ได้ถูกไหมแปลว่า
ค่ะ
ตามหลังอะไรได้อีก
เวลา
ถูกต้องแปลว่าตอน เพราะฉะนั้นเขาเลยมีสองความหมาย ไม่ใช่ที่ก็ตอน เราเห็น who แบบเนี้ย who เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วเนาะ who แปลว่า ที่ตรงข้ามกับจอนน่ะ ชอนแปลว่าอะไร who แปลว่าอะไร
ก่อ
ทอนแปลว่าก่อน who แปลว่า
หลัง
ต้องเนาะหลัง 몇 십 년 후
몇십 년 후에
ชิมเนาะเป็นกฎการเปลี่ยนเสียงชิม
십
ยอน
십 년.
몇십 년.
กี่ปี
อ่ะสิบ
สิบปี
สิบปี 몇 ก็คือสองสามอ่ะนะคะ
สิบปี
몇 ก็ประมาณยี่สิบสามสิบปีนะคะยี่สิบสามสิบปีนะเพราะเขาบอกสองสามสิบปีภาษาไทยมันพูดอย่างนี้เนาะนะคะคือยี่สิบปียี่สิบสามสิบ년
ค่ะ
후에พูดง่ายๆนะประมาณยี่สิบถึงสามสิบปีหลังจากนี้ รถจะวิ่งไปมา 으로ครูบอกแล้วเป็นหนึ่งในตัวบ่งชี้สถานที่ก็ได้จำได้ใช่ไหมที่ครูบอกข้อข้างบนเนาะนะคะที่ครูข้อ부산으로จำได้ไหมที่ครูบอกว่า 으로ตามหลังสถานที่ก็ได้นะ 하늘로นะคะวิ่งไปมาที่ไหนก็คือยังท้องฟ้า
ท้องฟ้า
นะคะ รถจะวิ่งไปมานะคะ ยังท้องฟ้าบนท้องฟ้านะคะเวลาก็คือยี่สิบสามสิบปีหลังจากนี้โอเคเนาะนะคะ
ในอนาคต
ต้องก็คือในอนาคตถูกต้องพูดง่ายๆก็คือในอนาคตนั่นแหละเนาะนะคะอย่าลืมคิดอะไรไม่ออกถามก่อนว่าประธานกิริยากรรมอยู่ไหน เดี๋ยวที่เหลือมันจะลงล็อกเองเพราะที่เหลือมันก็เป็นแค่เวลาสถานที่อย่างเงี้ยนะคะส่วนขยายต่างๆแต่ทุกประโยคแน่นอนต้องมีคำกริยานะพยายามหาให้เจอ
ค่ะ
นะคะคือรอมยอน
그러면 그 자동차를 만드는 사람이 필요합니다. 필요합니다.
ถ้าอย่างนั้นทุกครั้งแปลก่อนเห็นพวกสันธานก่อน
อ่า ต้องแปลสันก่อนใช่ไหมคะ
ถ้า สันธานต้องมองสันธานก่อนตลอดค่ะจะได้รู้ สันธานเข้าใจคำว่าสันธานไหม คำสันธานคืออะไรเข้าใจไหม
คำเชื่อม คำเชื่อม
คือตัวเชื่อมนั่นแหละคำเชื่อมประโยคถูกไหมและคำสันธานเขาใส่มาเพื่ออะไร เขาเชื่อมเพื่ออะไร เขาเชื่อมเพื่อให้เรารู้ความสัมพันธ์ของประโยคข้างหน้าเขากับประโยคข้างหลังเขานี่คือหน้าที่ของเขา เพราะถ้าถ้าเราไม่แปลก่อนเราจะไม่รู้ความสัมพันธ์ของประโยคสองประโยคว่าเขาไปในทางเดียวกันหรือเปล่า เขาเป็นเรื่องของการลำดับเหตุการณ์หรือเปล่า หรือเขาเป็นการบอกเหตุผลกันหรือเขาเป็นเรื่องของการบอกการขัดแย้งหรือเขาเป็นเรื่องของการบอกเงื่อนไขเพราะฉะนั้นเราต้องแปลจะได้รู้ว่า ประโยคสองประโยคหน้าประโยคหลังอ่ะมันไปในทางไหนกันนะคะ คือรอมยอนรู้เลยมันเป็นเรื่องของการบอกเงื่อนไข ประโยคข้างหน้าเขาพูดว่าอีกยี่สิบสามสิบปีข้างหน้าเนี่ยรถจะวิ่งบนท้องฟ้าคือรอมยอนถ้าอย่างนั้นก็คือหมายความว่าถ้ารถจะวิ่งบนท้องฟ้าถ้าอย่างนั้นมันต้องมีอะไรสักอย่างประโยคสองประโยคนี้เป็นเงื่อนไขกัน
อย่างนั้น
โอเคเนาะนะคะถ้ารถจะวิ่งบนท้องฟ้าถ้าอย่างนั้นมันต้องทำไมมันต้องมีอะไร มาดูกันเนาะ มันต้องทำไมคะ
필요합니다. 사람이 필요합니다.
ต้องเนี่ยแหละประธานกริยาเลยนะอยู่ตรงนี้เนาะถึงบอกว่าถ้าอ่านไปเรื่อยตามภาษาเกาหลีบางทีงงอ่านจนจบยังไม่รู้ใครทำอะไรเลยเพราะภาษาเกาหลีเขาสลับคำในประโยคได้เขาเอาสถานที่ขึ้นก่อนก็ได้เอาเวลาขึ้นก่อนประธานไปอยู่หลังเลยก็ได้ประธานอยู่หน้าสุดประธานอยู่ตรงกลางก็ได้แต่เราต้องหาให้เจอดูนะนี่ประธานอยู่ตรงกลางอีนี่ประธานอยู่เกือบติดกับกริยาเลยแบบเนี้ยนะคะแต่เราต้องหาให้เจอก็หาจากเทคนิคที่เราฝึกอีกาอยู่ไหนอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
คนทำไมคะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคนทำไม คน
ต้องการต้องการคนทำงาน
ต้องคนแบบไหนจำเป็นเนาะ 필요하다จริงๆคือจำจำเป็นคือต้องการนั่นแหละต้องจำเป็นคนแบบไหน
จำเป็น
เราต้องมีคนแบบไหน คือ 자동차를 만드는 사람เนี่ยมาขยายคำว่าคน คนแบบไหนคะที่เราจำเป็น คนที่ทำไม
คนที่ทำรถ
รถแบบนั้นเนี่ย รถนั้นคือรถอะไร
รถรถเราจะเรียกว่ารถอะไร
รถแบบนั้นคือรถอะไร
รถในอนาคต
รถที่บินได้ ดูจากประโยคข้างหน้า
ค่ะรถที่บินได้
รถที่บินบนท้องฟ้าได้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเห็นคำว่าคือข้างหน้าต้องมีอะไรบอกแน่นอน กลับไปหาในประโยคข้างหน้า โอเคเนาะนะคะ
อืม
อ่ะ ต่อมาเนาะ 그리고
그리고 하늘에 자동차가 있, 있으면 하늘에서 일하는 교통
ทำ
경찰도 있어야 합니다. อ๋อต้องมี
โอ้
그리고แล้วก็
เห็นสันธานส่วนแรกตัดก่อน ถ้า
ถ้ามีรถที่ขับบนท้องฟ้า
ท้องฟ้าทำไมคะ ต่อมาส่วนที่สอง กิริยาอยู่ไหน
เดีย อิซุยาฮัมนิดา
เนี่ยแหละต้อง ถูกต้องเนาะ มาบวกแกมมาต้อง อาออยาฮาดาต้อง อิตา
ต้องมี
คือมีถูกต้องเนาะมีอะไร
ต้อง
มีอะไรด้วย
ตำรวจจราจรค่ะ
ต้องมีตำรวจจราจรที่ทำงานที่ไหน ฮาเนเรโซอิฮานึน
บน บนฟ้า
ที่ทำงานบนท้องฟ้าถูกต้อง ข้อนี้จริงๆอ่านยากนิดนึงนะ เพราะมันเป็นเรื่องในจินตนาการเลยเนาะนะคะ แต่ถ้าเราใช้เทคนิคที่ครูสอน มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็หาประธานกิริยากรรมอยู่ไหน ที่เหลือก็คือเวลาสถานที่ เดี๋ยวมันก็ลงล็อกเองเนาะ ต่อมาเนาะ 지금은
지금은 이런 사람들은 없습니다.
อ่ะ
기억 없 습니다.
นะคะจริงๆข้อนี้ ข้อนี้ถูกเนาะ อ่า จริงๆข้อถ้าเอ็ดตอบถูก ข้อหนึ่งตอบถูกเนาะ เขาบอกว่า 이런 사람들은 만날 수 없습니다 คราวนี้มาดูกันนะคะ แค่นี้ก่อนเนาะ เขาว่ายังไง ประโยคนี้
지금은ตอนนี้ไม่มี
อ่าฮะอ่ะกิริยาดูจริงๆแล้วถ้าเราดูนะคะ
อันไหน
เราดูตรง choice ก่อนนะ choice ทั้งหมดลงท้ายด้วย 으릴 수
ดู
แปลว่าอะไร 으릴 수 없다
สามารถ
อบตานะ จะสามารถได้ไงอันนั้น
ไม่สามารถไม่สามารถ
ตอนนี้ไม่สามารถทำอะไรเอาละไว้ก่อนเนาะไม่สามารถทำอะไร
ค่ะ
อันนี้เป็นกรรมของเราเนาะไม่สามารถทำอะไรกับคน
คน
คนแบบนี้ อีดอนซารา
อีรอนสรัม
อีดอนซาคนแบบนี้คือคนแบบไหน คนแบบนี้คือใครครูบอกแล้วเวลาเห็นแบบ
คนที่ทำงานบน
ถูกต้องกลับไปดูประโยคข้างหน้า คนที่ทำงานที่ไหน
บนท้องฟ้า
ถูกต้องมันจะอยู่ประโยคข้างหน้าเขาอะนะคะนะเขาต้องมีการกล่าวถึงไว้แล้วถึงจะละแบบนี้ได้เนาะแปลว่าตอนนี้ยังไม่สามารถเจอคนที่ทำงานบนท้องฟ้าได้เอาง่ายๆเนาะอันนี้เราตอบถูกนะคะไม่สามารถเจอถูกต้องคำอื่นมันจะใช้กับคนได้ยังไงไม่สามารถส่งคนจะส่งไปที่ไหนก่อนไม่สามารถสอนเกี่ยวอะไรกับสอนก่อนเนี่ยอ่านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไม่สามารถคีดาดีดาไม่สามารถรอมันก็ไม่ได้เนาะนะคะไม่สามารถพบไม่สามารถเจออ่ะอันนี้ถูกต้องที่สุดแล้วข้อห้าสิบเอ็ดตอบหนึ่งถูกต้องแล้วเนาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ส่ง ต่อ ค่ะ
คราวนี้มาดูฮาจิมาน
하지만 앞으로는 이런 사람들은 자주 볼 수 있을 것입니다.
กอชิมนีดา
입니다.
것입니다. 있을 것입니다.
ถูกต้องค่ะเห็นฮาจิมาน
하 지 만
하지 만 แต่ว่า
ดู หน้าข้างหลังขัดแย้งกันแล้วนะข้างหน้าบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถเจอ
ค่ะ ไม่สามารถเจอได้
แต่อัพโรเนนในอนาคตเป็นไง
앞으 로는 ในอนาคต 이런 사람들은 자주จะเจอจะสามารถพบเจอ
สามารถพบเจอเห็นนั่นคือพบเจอนั่นแหละเนาะสามารถเห็น
ค่ะ
เห็นใครคะ
เห็นคนแบบนั้น
เห็นคนแบบนี้คนแบบนี้ต้องรู้
คนแบบนี้
พูดถึงคนที่ทำงานบนท้อง
คนที่ขับรถบนฟ้าค่ะ
เห็นยังไงคะ
ชาจูบ่อย
ช้า ถูกต้องเนาะนะคะอันนี้พอเข้าใจเนาะอ่านเข้าใจขึ้นแล้วเนาะมาดูข้อห้าสิบสองนะคะว่าผิดเพราะอะไรอันนี้นะคะตอบมาเป็นข้อสามนะคะมาดูว่าทำไมข้อสามถึงผิดนะข้อสามบอกว่าทำไมคะ
ๆ 내가 만든 자동차
แปลว่า
ฉัน
เออเออ
ทำรถ
กามันดึ้นมาขยายชาธงชารถที่ทำไม
รถที่ฉันทำ
รถที่ฉันทำทำแล้วด้วยนะนี่รูปอดีตรถที่ฉันทำแล้วเอาแค่แนกามาจากไหนก่อนเกี่ยวอะไรกับฉันก่อนมีไหมข้างบนเนี่ยมันชอนึนแนกาอะไรมีไหมเกี่ยวอะไรกับฉันก่อนมีไหมเป็นครูนะข้อสามข้อสี่เนี่ยออกไปก่อนเลยเนี่ยอีกามาจากไหนก่อนเอาอะไรมาเกี่ยวกับฉันก่อนใช่ไหมแล้วดูข้อหนึ่งเอาฉิบมาจากไหนก่อนเกี่ยวอะไรกับฉิบก่อนอ่าใช่ไหมนะคะ
ค่ะ
เออดูแปลกๆนะไม่มีการพูดถึงฉิบเลยนะ ที่เขาพูดถึงข้างบนมีอยู่สองอย่าง พูดถึงรถมีนะ มีรถมี
ค่ะมีชาดุ
สองมีตำรวจ มีคนที่ทำงานบนรถ พวกนี้ก็คือเป็นอาชีพอย่างหนึ่งถูกไหมคะ นี่คือสองอย่างที่เขาพูดนะ อะไรนา อะไรแนกา ออกไปก่อน ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลยนะ ฉิบก็ไม่เกี่ยวเลยนะคะ
ค่ะ
รถยังมีนะ แต่ผิดตรงแนกานะนะคะ ข้อหนึ่งผิดตรงฉิบ มีคำว่ามีแดอนาคตถูกเนาะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้พูดถึงบ้านในอนาคต ข้อสี่ผิด มาดูแนกา ฉันอีกแล้ว เกี่ยวอะไรกับฉันก่อน
เดคาโชฮานึนชาดงชา
ชาดงชา รถที่ทำไม
ฉันชอบ
เกี่ยวอะไรกับฉันก่อนตั้งแต่ฉันแล้ว ใช่ไหมข้อสองเนาะ
<chuckles>
ข้อนี้จริง
มีเรยชิกจบ
미래의 직업
직업.
직업แปลว่า
อาชีพ
อาชีพ ตอนไหนคะ
อาชีพในอนาคต
อาชีพของอนาคตคืออาชีพในอนาคตนั่นแหละ ที่เขาพูดถึงอาชีพในอนาคตคือ อย่างเช่นตำรวจจราจร
ขับรถ ค่ะ
ที่ดูแลรถที่บินอยู่บนท้องฟ้า หรือคนที่ทำงานบนท้องฟ้าอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าได้อยู่นะ ถ้าไม่มีมีแรชีกอบมีแรเอชาทงชาก็ยังพอได้อยู่นะ รถในอนาคตยังพอได้อยู่ อาชีพในอนาคตได้อยู่นะคะนะรถที่ฉันทำ ฉันทำรถอะไรไม่รู้เลย ถ้าตอบข้อสามไหนฉันทำรถอะไร ใช่ไหม ไม่มีเลยเนาะนะคะ อ่ะ อันนี้พอเข้าใจเนาะ อ่ะอ่ะ
ค่ะเพิ่งเข้าใจค่ะเนี่ยว่ามันหมายถึงรถในอนาคต
แล้วก็ เพิ่งเข้าใจ <chuckles> อ่านแล้วงงๆอยู่ใช่ไหม เกี่ยวอะไรกับรถ
งง
นะคะ
ค่ะ
อ่ะ